สวัสดีครับพี่น้องครับผม ครับพี่น้องครับ สำหรับคลิปนี้ก็มาพบกับเก้ามาเชียร์เด้อครับพี่น้องครับผม ครับ คลิปนี้เก้ามาเชียร์ก็อยากจะนำเสนอแนวทางตัวเลขครับพี่น้องเนาะ โดยเฉพาะเลขมาครบบนล่างครับพี่น้องครับผม ครับ สำหรับเลขพ่อที่จะกล่าวถึงในคลิปนี้ก็คือพ่อสารคามเด้อครับพี่น้องครับ พ่อก็มีการติดต่อกับเก้ามาเชียร์ในไลน์ครับพี่น้องเนาะ พ่อก็บ่ได้ให้สัมภาษณ์เด้อครับผม ครับ ขอให้มานำเสนอเอาครับพี่น้องครับ สำหรับตัวเลขที่พ่อให้มานี่ก็คือว่าเพิ่นก็ส่งสถิติมาให้เก้ามาเชียร์เบิ่งพร้อมครับผมครับ ว่าเลขเด่นมีทั้งหมดนี่แล้วแต่งวดครับพี่น้องเนาะ บางงวดก็ได้หกตัว บางงวดก็ได้ห้าตัวครับผมครับ แต่ว่าจับวินกันแล้ว เข้าเทิงสองตัวบน ลางเทื่อก็ได้เทิงบนเทิงล่างครับพี่น้องครับผม ครับ เพิ่นก็ส่งมาในไลน์ให้เก้ามาเชียร์ แล้วก็เบิ่งไปนำกันครับผม พ่อก็อธิบายให้ฟังแล้วครับพี่น้องเนาะ ครับ ก็เข้าอีหลีครับพี่น้องครับผม เข้าอีหลีครับ เป็นเลขวินกันนี่แหละครับผม ครับ ในงวดนี้จะได้อยู่ห้าตัวเด้อครับพี่น้องครับผม พ่อก็ส่งมาให้เก้ามาเชียร์เบิ่งครับ พร้อมกับงวดที่ผ่านมาครับผม พ่อก็เฮ็ดให้เบิ่งพร้อม ก็แม่นอีหลีครับพี่น้องเนาะ แต่ว่าก็เดินไปข้างหน้าครับพี่น้องเนาะ สิเป็นจั่งใดครับผม แต่ว่างวดบางหันก็เต็มๆครับผม ทั้งบนทั้งล่างเลยครับพี่น้อง มีทั้ง 478 แล้วก็ 91 ครับผม ครับ เลขที่เพิ่นเฮ็ดไว้ให้เบิ่งครับ เป็นเลขมาครบบนล่างเด้อครับผม ครับ เอา ก่อนที่จะไปรับชมรับฟังตัวเลขกับพ่อสารคาม เก้ามาเชียร์ก็ขอขอบพระคุณพ่อเด้อครับผม ที่เมตตาแนวทางให้กับเก้ามาเชียร์ส่งต่อพี่น้อง FC ครับ ครับ สำหรับแนวทางตัวเลขพี่น้อง FC ก็อย่าเผลออย่าพลาดเด้อครับผม ก็จ่อเข้ามาแล้วครับพี่น้องเนาะ ครับ เข้มข้นขึ้นเรื่อยๆครับผม บ่ว่าจะเป็นเก้ามาเชียร์ นำเชียร์ครับผม หรือว่าอูนำชัยครับพี่น้อง ครับ ตัวเลขครับ อาจารย์แต่ละท่านเพิ่นก็จะมีที่เด็ดครับพี่น้องครับผม อาจจะเป็นโค้งสุดท้าย หรือว่ามีเลขมีที่มาครับพี่น้องเนาะ ก็คอยรับชมรับฟังเป็นลำดับต่อไปเด้อครับผม แต่ว่างวดนี้ก็อยากให้พี่น้อง FC ได้พิจารณาเบิ่งเลขมาครบบนล่างของพ่อสารคามเบิ่งครับพี่น้องเนาะ เพื่อได้โชคได้ลาภไปนำกันครับ เอา ก่อนที่จะไปรับชมรับฟังก็คือเก่าครับผม ก็ฝากกดติดตามเป็นกำลังแรงใจ กดไลค์กดแชร์ให้กับเก้ามาเชียร์ นำเชียร์ อูนำชัยแหน่เด้อครับผม ครับ เลขห้าตัวมาครบบนล่างครับพี่น้อง งวดนี้พ่อสารคามเพิ่นให้มาคือ 01569 ครับผม 01569 ครับ 01569 ครับ เก้ามาเชียร์กะมา นำเสนอ วินให้พี่น้อง FC ครับผมครับจับ 2 ตัวครับเน้นบนกันล่างนะครับผมครับเน้นบนกันล่างครับพี่น้องเนาะ ครับคือว่าไปได้ทั้งบนทั้งล่างครับผมและก็เป็นเลขบ่มีหลักพร้อม กลับนำเด้อครับพี่น้องกลับนำครับ เอาเบิ่งเป็นแนวทางครับพี่น้องเนาะ เดี๋ยวเก้ามาเชียร์สิอ่านให้ฟังเด้อครับผมมี 15 16 19ครับผม 05 06 09 56 59 69 และ 01 ครับผมครับ จริงๆที่เฮ็ดกับพอนะครับผมที่พอให้เบิ่งครับผมเบิ่งไปนำกันกับเพิ่นนี่ จะเป็นเลขมี 6 ตัวเด้อครับผม แต่ว่ามันจะมีตัวซ้ำตัวหนึ่งคือ 6 ครับผมครับ เก้ามาเชียร์ก็เลยเอา 6 มาตัวเดียวครับพี่น้องเนาะจริงๆจะเป็นเลข 01566 9 ครับผมครับพอดีมันซ้ำกันครับผม แต่ว่าเลขทั้งหมดเนี่ยมันจะมี 6 ตัวทุกงวดครับพี่น้องเนาะบังเอิญว่างวดนี้ ชน 6 ครับผมก็เลย ได้หาตัวครับพี่น้องครับพิจารณาเบิ่งเอาเด้อครับพี่น้อง ครับ สองตัวบนกันล่างครับผม กลับด้วยครับพี่น้องเนาะ ครับสำหรับคลิปนี้ก็เป็นแนวทางเบิ่งครับผมมักกะจัดขัดกับพานเด้อครับพี่น้อง 15 16 19 05 06 09 56 59 69 และ 01 ครับผม ครับ ไปได้ทั้งบนทั้งล่างครับพี่น้องเนาะ ย้อนหลังไป ถือว่าที่เพิ่นเฮ็ดให้เบิ่งครับประมาณ4-5งวดนี่ เข้าทุกงวดเด้อครับผมครับ บ่บนกับล่างครับพี่น้องเนาะแต่ว่าสิเห็นบ่อยๆก็คือ ไปบนมากกว่าล่างครับพี่น้องครับ เลขชุดนี้ครับผม เอาจั่งใดก็ขอขอบพระคุณพ่อเด้อครับผมที่ เมตตาแนวทางให้กับเก้ามาเชียร์ส่งต่อพี่น้อง FC ครับพี่น้องเนาะแบ่งปันเพื่อได้โชคได้ลาภไปนำกันครับผมครับ มักนำบ่ครับพี่น้องครับผมเลข ห้าตัวนี้ครับผม 01569 ครับ บ่แม่นแต่สองตัวเด้อครับพี่น้องครับผมตัวที่ครับผม บางเที่ยก็เข้าสามตัวครับผมครับพี่น้อง FC อาจจะจับวินฮอดสามตัวก็ได้เด้อครับผมครับพอดีเก้ามาเชียร์ก็ เฮ็ด สองตัวครับพี่น้องเนาะครับผมเฮ็ดสองตัวให้พี่น้อง FC ครับ อาจจะเป็น 169จั่งซี้ก็ได้เด้ครับผมหมายความว่าอาจจะเป็นเลข สามตัวอยู่ในชุด5ตัวนี้ก็ได้ครับผมพี่น้อง FC ลองเอาไป เฮ็ดเบิ่งเด้อครับผมพอดีเก่ามาเชียร์ จับคู่ให้แค่2ตัวนะครับพี่น้องเนาะครับผม2ตัว บนล่างครับ เอา เพื่อได้โชคได้ลาภไปนำกันเด้อครับพี่น้องในงวดวันที่16กันยายน66ครับนำเสนอมาสู่พี่น้อง FC ครับผมครับคลิปนี้น้องอูอาจจะนำไปนำเสนอแล้วเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าก็พอดีกับเก่ามาเชียร์ก็อยากจะ ให้พี่น้อง FC ที่เป็น FC ของเก่ามาเชียร์ ได้เห็นทั่วหน้าครับผมได้เห็นทั่วถึงกันครับผมก็เลยนำมาเสนออีกครั้งหนึ่งเด้อครับพี่น้องครับเลขของพ่อสารคามครับ ลองเบิ่งครับพี่น้องเนาะ ครับเพื่อได้โชคได้ลาภไปนำกัน ครับ กะที่ผ่านมากับเขาอีหลีครับผมเก่ามาเชียร์ก็ได้เบิ่ง จากที่พลอยให้เบิ่งอยู่ครับ ไปข้างหน้าก็ว่ากันอีกที่หนึ่งครับพี่น้องเนาะ16 กันยายนครับผม ต้องมีให้เห็นบ่ครับผมในเลข5ตัวนี้ 01569 ครับ เอาถ่ายคลิปนี้ก็ ขออวยพรให้พี่น้อง FC โชคดีเด้อครับผมถูกหวยแล้วเงินไปนำกันครับพี่น้องเนาะที่เขามารับชมรับฟังแนวทางตัวเลขกับเก่ามาเชียร์น้ำเชียร์หรือว่าอูน้ำชัยครับขอให้พี่น้อง FC โชคดี2ตัว3ตัวบนล่างเด้อครับพี่น้องโชคดีไปนำกัน ครับ เอา จังใดกะพิจารณาเบิ่งเอาเด้อครับผมเลขพ่อสารคามครับ สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้เด้อครับพี่น้องพ้อกันคลิปหน้า สวัสดีครับ